ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สำรวจเราได้วิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยัง เราได้พิจารณาความเป็นอยู่ของเราพิจารณากายพิจารณาใจ มันอบรมใจมันแก้ไขใจของเราแล้วหรือยัง เราจะเอาอะไรเข้าไปแก้ เอาตบะบารมีศรัทธาแล้วก็สติปัญญาที่เราจะสร้างขึ้นมา เอาไปทำความเข้าใจ เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อยหรือแทบไม่มีเลย เราจะไปมั่นหมายเอาสติปัญญาความคิดเก่าว่าเป็นสติว่าเป็นปัญญาอันนั้นก็เป็นสติปัญญาของสมมุติของโลกียะ เข้าไปดับทุกข์ไม่ได้แก้ไขชีวิตไม่ได้ เหตุตั้งแต่จะ จมดิ่งลงเข้าไปหากองทุกข์ถ้าใช้ปัญญาแบบโลกโลก ใช้ปัญญาในทางธรรมเราต้องเจริญขึ้นมา สร้างความรู้ตัวเน้นลงอยู่ที่กายของเราเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกก็ให้เรารู้เท่าทันอันนี้ก็เรียกว่ารู้กาย ถ้ารู้ต่อเนื่องเราก็ลึกลงไปถึงใจ ลึกลงไปอีกรู้อาการของใจใจกับอาการของใจเขาเกิดยังไงเขารวมกันได้อย่างไรนั่นแหละความหลง ความหลงซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมถ้าเราแยกข่ายตรงนั้นได้เราก็จะเห็น ความชัดเจนเข้าใจคำว่าอัตตาอนัตตาเข้าใจว่าคำว่าสมมุติวิมุตติ รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในโลกธรรม บุคคลที่มีบุญมีอานิสงส์มีสติมีปัญญาฟังนิดเดียว ไปทำความเข้าใจอยู่คนเดียวก็รู้กายตัวเองรู้ใจตัวเองอะไรเราขาดตกบกพร่องอะไรควรเสริมอะไรควรละอะไรควรเจริญ เราจะดำเนินชีวิตของเราไปในรูปแบบไหนถึงจะอยู่ดีมีความสุข ความขยันหมั่นเพียรของเรามีเพียงพอหรือไม่ความรับผิดชอบความเสียสละของเรามีเพียงพอหรือไม่ เรารู้จักฝันฝ่ายรู้จักสร้างขึ้นมาหรือเปล่า เราก็ต้องพยายามเอาลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน เราสร้างให้ต่อเนื่องหรือไม่หรือว่าความพลั้งเผลอเป็นยังไง มันมีอยู่ในกายของเราหมดนั่นแหละเว้นแต่ว่าพวกเราจะดำเนินให้ต่อเนื่องให้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วการละการขาดการเกลา ตัวใจของเราจะมีหรือเปล่า อยู่คนเดียวเราพยายาม วิเคราะห์ใจของเรามันอบรมใจของเราอยู่หลายคนเราก็เพิ่มความสมัครสมานสามัคคีเพิ่มพรหมวิหารความเสียสละความอดทน ให้อภัยซึ่งกันและกันรู้จักสำรวมกายแล้วก็สำรวมวาจาสำรวมใจ ของตัวเราอยู่ตลอดเวลากายของเราเข้าไปร่วมกับหมู่กับคณะใจของเราไม่ให้มีอคติไม่ให้มีเพ่งโทษ อะไรที่จะนำทุกข์นำโทษมาให้เราก็พยายามละเสียอะไรที่จะนำความเจริญมาให้เราก็พยายามดำเนิน เราก็พลอยได้รับอานิสงส์ในสิ่งที่พวกเราทำคนอื่นมาก็พลอยได้รับอานิสงส์ในสิ่งที่พวกเราทำ อย่าไปทิ้งเสียดายเวลาอย่าไปทิ้งในการเจริญสติ ยืนเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมแต่การลงมือที่ต่อเนื่อง การลงมือที่เข้าไปถึงตัวใจอันนี้ต้องขึ้นอยู่ความเพียรของแต่ละบุคคลยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายแม้แต่เวลารับประทานข้าวปลาอาหารเราก็ดูรู้ว่ากายของเราหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก ความหิวเกิดขึ้นที่กายความอยากเกิดขึ้นที่ใจ การปรุงแต่งของใจเราดับได้ระดับไหนใจไปหลงกับความคิดได้ยังไงเราต้องแกะให้ออกแยกแยะให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นอยู่ตลอดเวลา สักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางเราเกิดมามีบุญถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเกิดอยู่ในสถานการณ์อย่างไร ทุกคนก็มีอาการ32มีบุญเท่ากันหมดแต่บารมีทางสมมุติเราจะยังสมมุติของเราเท่าเทียมกันหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความขยันหมั่นเพียร ความตั้งสติตั้งปัญญาทำหน้าที่แทน ตรงนี้แหละเราจะมีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอหรือไม่บางคนก็เกียจคร้านบางคนก็ขยันบางคนก็ หาความรับผิดชอบไม่มีเอาตั้งแต่หลบหลบหลีกหลีกไปอยู่คนเดียวก็ ดำเนินชีวิตตัวเองก็ไม่ได้ใช้ตัวเองก็ไม่เป็นเพราะว่าขาดความเพียรขาดการเจริญสติขาดการวิเคราะห์สร้างความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ไปโทษเอาสิ่งโน้นโทษเอาสิ่งนี้ไม่เคยโทษตัวเองแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองอะไรไม่ดีก็รีบทำให้มันดีเสีย ความไม่มีความพร้อมเพียงไม่มีความพอเพียงเราก็พยายามสร้างขึ้นมาให้มีเสียเพื่อให้เกิดประโยชน์เพราะว่าเรายังอาศัยสมมุติอยู่อิงสมมุติอยู่ โน่นแหละหมดลมหายใจนั่นแหละเราถึงจะได้ทิ้งสมมุติอย่าไปประมาทตัวเราเองเราพยายามแก้ไขปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลา เรามีความเกียจคร้านเราก็เพิ่มความขยันเรามีความตระหนี่เหนียวแน่นเราก็ละความตระหนี่เหนียวแน่นจิตใจของเรามีความแข็งกระด้าง เราก็พยายามปรับปรุงสภาพใจของเราให้มีความอ่อนโยนหนักแน่นแข็งแรง ดำเนินสติปัญญาให้ถึงจุดหมายปลายทางกัน สักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันเอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่องเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการรู้ที่ชำนาญ ทั้งที่ใจเป็นบุญนั่นแหละเอาสร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อนะ